โอ้โหพี่น้องดูข้างในเราฮะนี่นะ กล้วยเราเวฟนะ เป็นกล้วยน้ำว้านะที่กำลังห่ำๆนะ เนี่ย กำลังน่ากินเลย ก็เวฟประมาณสิบนาทีนะใช้แบบไฟแรงเลยนะนี่ฮะ โอ้โหนี่พี่น้องออกมากำลังแห้งๆน่ากินเลยเนี่ย อือหือ กลิ่นหอมมาเลยพี่น้อง โอ้น่ากินมากๆ โอ้โหพี่น้องดูกล้วยน้ำว้าอบฮะน่ากินมากๆเลยอือ มากินกับน้าเล็กฮะแบบนี้แซ่บๆอีหลีเด้อนี่ฮะ เดี๋ยวลองกินดู มันเหนียวหนึบดีนะเพราะว่ามันมันเวฟไงฮะนะ แต่ก็อร่อย อร่อยอร่อย นะลองไปทำดูนะครับ เวฟแบบ พาสีแบบนี้กำลังดีเลย